สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอกันอยู่ในณขณะนี้ ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอแนะนำโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตสำหรับคนที่ใช้ในเครือข่ายของ DTAC ระบบเติมเงิน ขอย้ำว่าเป็น DTAC ในระบบเติมเงินเท่านั้นนะครับ ระบบบิลรายเดือนไม่สามารถที่จะสมัครโปรโมชั่นตัวนี้ได้ เป็นโปรโมชั่นสำหรับบิลเป็นโปรโมชั่นสำหรับระบบเติมเงินเท่านั้น DTAC ในระบบเติมเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิม 3G ซิม 4G ซิม 5G ก็สามารถที่จะสมัครโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิมเก่าหรือซิมใหม่ จะเก่ากี่เดือนเก่ากี่ปีก็แล้วแต่ครับ โปรโมชั่นตัวนี้สมัครกันได้เลยนะครับ ชื่อโปรว่าโปรเน็ตอมตะ เติมครั้งเดียวรับเน็ตถึกอึดได้ยาวๆ ก็คือว่าโปรโมชั่นตัวนี้จะมี 3 ความเร็วก็คือ1เมก4เมก10เมกแล้วก็จะมีวันการใช้งานเริ่มต้นที่ 30 วันไม่ใช่เริ่มต้นที่ 90 วัน 180 วัน 365 วันนะครับ ก็คือ 90 วันนี่ 3 เดือน แล้วก็ 180 วันนั้น 6 เดือน แล้วก็ 365 วันนั้น 1 ปีนะครับ มี3ระดับ 3 ความเร็ว 3 ราคา ให้เราเลือกกันนะครับ ของแต่ละความเร็วเนี่ยจะมีย่อยออกเป็น 3 ระดับ 3 ราคา ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกสมัครกันได้เลยนะครับ โดยโปรโมชั่นตัวนี้เป็นโปรโมชั่นที่มีอยู่นานแล้วนะครับ อยู่นานแล้ว แล้วเขาก็มีการปรับปรุงราคาใหม่ บางตัวนั้นปรับราคาลดลง บางตัวนั้นปรับราคาเพิ่มขึ้น เพื่อให้มันสอดคล้องกับ สภาวะเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ DTAC เขาก็เลยปรับราคาใหม่ ปรับขึ้นบ้าง ปรับลงบ้าง เพื่อให้มันสอดคล้องสอดรับกันมันดังที่ว่านะครับ เป็น DTAC ในระบบเติมเงินเท่านั้น เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันนะครับว่าแต่ละความเร็ว แต่ละระดับจำนวนวันนั้น จะมีราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ ก็ตามที่เห็นนี้ก็คือความเร็ว1เมกเนี่ย90 วันก็ 748 บาทรวมภาษีแล้ว 4 เมก90 วัน 1,069 บาทรวมภาษีแล้ว 10 เมก90 วัน 1,711 บาทรวมภาษีแล้ว เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะครับว่าวิธีการกดสมัครใช้รหัสอะไร แล้วก็รายละเอียดมากกว่านี้ เดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดกัน แต่ตอนนี้ไปดูผู้สนับสนุนก่อนนะครับ เพราะคลิปนี้มีผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการสำหรับคลิปนี้ นั่นก็คือร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ ในโปรโมชั่นเน็ตใต้ดิน ซึ่งโปรโมชั่นเน็ตใต้ดินนี้เป็นการเปิดเบอร์ใหม่เปิดซิมใหม่ของเครือข่าย DTAC ในระบบเติมเงิน โดยโปรโมชั่นเน็ตใต้ดินนี้มีขายเฉพาะที่จังหวัดสตูลเท่านั้น แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ในหลาย ๆ จังหวัดได้เลยนะครับนำไปใช้ได้ทุกจังหวัด แต่ต้องซื้อต้องสมัครจากจังหวัดสตูล แล้วนำไปใช้จังหวัดไหนก็ได้เลยครับ ซื้อเบอร์ใหม่ อันนี้ซื้อเบอร์ใหม่เบอร์ใหม่เนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะซื้อเบอร์ใหม่จากร้านที่จังหวัดไหนก็ได้ แล้วนำมาสมัครที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ ให้เขาสมัครโปรโมชั่นเน็ตใต้ดินตัวนี้ให้ซื้อเบอร์ใหม่มาเลยครับ เบอร์ใหม่ สดสดซิงซิงก็สมัครได้เลยนะครับ โดยมีค่าเปลี่ยนโปรโมชั่นเนี่ย100 บาท ค่าสมัคร 100 บาท ส่วนค่าเน็ตก็ต่างหากตามที่จะบอกเดี๋ยวจะบอกนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ใช้เบอร์เก่าอยู่ สามารถที่จะเปลี่ยนมาใช้โปรโมชั่นเน็ตใต้ดินตัวนี้ได้ บางเบอร์ใช้ได้ บางเบอร์ใช้ไม่ได้ก็ให้เขาเช็คเบอร์ให้ก่อนก็แล้วกัน โดยมีค่าเปลี่ยนเนี่ย100 บาทในการเปลี่ยนมาเป็นโปรโมชั่นเน็ตใต้ดินตัวนี้ ซึ่งค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆสำหรับการใช้งานแบบราคาประหยัดประหยัดประหยัดนะครับ โปรเน็ตใต้ดินมีขายที่จังหวัดสตูลเท่านั้นนะครับ โดยเราสามารถติดต่อที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ ทางเพจ 074750868 สาขามานัง สาขาละงู สาขาควนกาหลง หรือจะเป็นในส่วนของธุรกิจในเครือก็คือร้านสราวุธโมบายจังหวัดสตูล ก็สามารถที่จะติดต่อกันได้เลยเช่นกันนะครับ แต่ถ้าเห็นได้ตอนนี้ก็คือติดต่อที่เพจร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลสาขามานัง เขาเป็นสาขาสำนักงานใหญ่นะครับ ทีนี้เรามาดูในความเร็วของเน็ต เริ่มต้นที่ 2 เมก 120 บาท 30 วัน 4 เมก 150 บาท 30 วัน 10 เมก 200 บาท 30 วัน ซึ่งโปรโมชั่นตัวนี้เป็นโปรโมชั่นแบบไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ เล่นแล้วเน็ตไม่ลด จนกว่าจะครบ 30 วันนะครับในการโทรฟรี เราได้โทรฟรีกันด้วย โทรฟรีทุกเครือข่าย การโทรฟรีนี้โทรฟรีครั้งละ 15 นาที วางสายแล้วโทรใหม่ได้ เพราะฉะนั้น 15 นาทีวางแล้วโทรใหม่ 15 นาทีวางแล้วโทรใหม่ 15 นาทีวางแล้วโทรใหม่ โดยการโทรนี้ไม่จำกัดนะครับ โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง โทรได้ตลอด 30 วัน เพราะฉะนั้นในเมื่อเราสมัครโปรโมชั่นไปแล้ว เราจะต้องเอาให้คุ้มในการใช้งานโปรโมชั่นแบบนี้นะครับ ตามที่บอกไปว่าโปรโมชั่นเน็ตใต้ดินตัวนี้มีขายที่จังหวัดสตูลที่เดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องสมัครจากร้านที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสตูล แต่ที่เห็นณตอนนี้ก็คือร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ เขาเป็นสปอนเซอร์เขาลงโฆษณาในช่วงนี้ เขาลงโฆษณาในคลิปนี้นะครับ เราซื้อซิมจากที่ไหนก็ได้ครับ แล้วติดต่อที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์ในการสมัครโปรโมชั่นเน็ตใต้ดิน ราคาเน็ตบวกค่าบริการ 100 บาทเท่านั้นเองนะครับ หรือคุณผู้ชมต้องการเบอร์สวยเบอร์มงคล ก็สามารถที่จะดูเบอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ดูเบอร์ตรงนี้ได้เลยราคาเขาส่งฟรีนะครับ อันนี้เฉพาะค่าเน็ตอย่างเดียว ผลรวมตามที่เห็นนะตรงนี้ คุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกจะดูได้เลยครับ หรือว่าคุณผู้ชมจะเอาซิมแบบคละเบอร์ไม่มีเบอร์ให้เราเลือกนะครับเขาจะคละเขาจะสุ่มเบอร์ให้เราเอง ราคา 150 บาท พร้อมในการจัดส่งฟรี อันนี้เฉพาะซิม 150 บาท แล้วมารวมกับค่าเน็ต 50 รวมกับค่าเน็ต 150 ก็เป็น 270 150 บวก 150 ก็เป็น 300 150 บวก 200 ก็เป็น 350 นะครับ ถ้าคุณผู้ชมซื้อซิมจากที่เขาก็ตามรายละเอียดดังนี้นะครับ หรือคุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อสอบถามพูดคุยทางโทรศัพท์ก็ได้ครับ 074-750-868 074-750-868 นี่คือในเรื่องราวของโปรโมชั่นเน็ตใต้ดิน ซึ่งมีขายที่จังหวัดสตูลที่เดียวเท่านั้น และคุณผู้ชมก็จะต้องติดต่อที่เพจร้านสราวุธคอมพิวเตอร์ จังหวัดสตูล สาขามะนัง ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่นะครับ อันนี้คือผู้ที่ร่วมสนับสนุนในคลิปนี้ ทีนี้ต่อไปเรื่องของเรานะครับ เรื่องของเราตามที่บอกก็คือในส่วนของโปรโมชั่นเน็ตอมตะ ตัวนี้มีโปรโมชั่นดังต่อไปนี้นะครับ มี 3 ความเร็วเหมือนที่เราเห็นในรูปไปเมื่อกี้ก็คือ1เมก4เมก10เมก3ความเร็วนี้เป็นแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็ว ความเร็วไม่ลดไม่จำกัดปริมาณข้อมูลเล่นได้แบบไม่อั้นนะครับ ตลอด 3 ไม่ใช่ 30 วันสิ ตลอด 90 วัน ตลอด 180 วัน ตลอด 365 วัน แล้วแต่เราจะเลือกโปรโมชั่นว่าแพ็กเกจตัวไหนก็แล้วกันนะครับ เรามาดูตัวแรกกันก่อนนะครับ ความเร็ว 10 เมกะบิต per sec ราคา 1,711 บาท ใช้ได้ 90 วันนะครับ หรือ 3 เดือน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 598 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออก ต่อมา 2,139 บาท 180 วัน ราคานี้รวมภาษีหมดแล้วนะครับ ที่ต่อท้ายด้วย VAT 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 ก็คือรวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วในส่วนของเป็นราคาในชุดนี้นะครับ 2,139 บาท 180 วัน ความเร็ว 10 เมกไม่อั้นไม่ลดสปีด กดดอกจัน 104 ดอกจัน 578 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออก ต่อมา 3,209 บาท 365 วันรวมภาษีแล้ว ความเร็ว 10 เมก 1 กดดอกจัน 104 ดอกจัน 579 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออก ต่อมาที่เป็นในส่วนของความเร็ว 4 เมก ราคา 2,139 บาท ใช้ได้ 365 วันรวมภาษีแล้ว กดดอกจัน 104 ดอกจัน 596 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออก ต่อมา 1,283 บาท 180 วัน รวมภาษีแล้วความเร็ว 4 เมก กดดอกจัน 104 ดอกจัน 595 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออก ต่อมา 1,069 บาท ใช้ได้ 90 วัน ความเร็ว 4 เมกไม่อั้น กดดอกจัน 104 ดอกจัน 594 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออก ต่อมาจะเป็นในส่วนของความเร็ว 1 เมกะบิต per sec 365 วัน 1,711 บาท ความเร็ว 1 เมกไม่อั้นนะครับ กดดอกจัน 104 ดอกจัน 593 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกครับ ต่อมา 1,069 บาท 180 วัน 1 เมกไม่อั้น กดดอกจัน 104 ดอกจัน 592 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกครับ ต่อมา748 บาทนะครับ 748 บาท 90 วัน ความเร็ว 1 เมกไม่อั้น กดดอกจัน 104 ดอกจัน 591 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออก รอรับ SMS ยืนยันก็สามารถที่จะใช้งานกันได้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าโปรโมชั่นตัวนี้สมัครได้ทั้งเบอร์เก่าและเบอร์ใหม่สมัครได้ทุกจังหวัดเลยนะครับโปรโมชั่นตัวนี้สมัครได้ทุกจังหวัดเลยไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็ตามแต่ในประเทศไทยสามารถที่จะสมัครโปรโมชั่นตัวนี้ได้เลย เติมเงินเข้าไปในระบบ แล้วหลังจากนั้นก็กดสมัครตามรหัสที่ได้บอกตามรหัสที่ได้เห็นณตอนนี้ ตามจำนวนโปรโมชั่นที่เราเลือก ว่าเราจะเอา ความเร็วเท่าไหร่เอาราคาเท่าไหร่เล่นได้กี่วันแล้วหลังจากนั้นก็กดรหัสตามที่เห็นด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับด้านหลังทั้งหมดเลย นี่คือในส่วนของ เน็ต อมตะโปรเน็ตอมตะของ DTAC ระบบเติมเงินที่เขามีการปรับราคา บางตัวเนี่ยปรับลดลงบางตัวปรับเพิ่มขึ้น10 เมกเนี่ยรู้สึกจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยแล้วก็4 เมก รู้สึกจะลดลงนิดหน่อยนะครับแล้วก็1 เมกรู้สึกจะลดลงนิดหน่อยด้วยก็แล้วกันนะครับนี่คือสิ่งที่นำมาบอกนำมากล่าวนำมาฝากทุกๆท่านกันกับโปรโมชั่นเน็ตอมตะเติมครั้งเดียวรับเน็ตอึดถึกเล่นได้ยาวๆไม่ว่าจะเป็น90วันหรือที่เราเรียกกันว่า3เดือน หรือ180วันเราเรียกกันว่า6เดือน365วันเราเรียกกันว่า1ปีนะครับหรือ12เดือน นะครับนี่คือสิ่งที่นำมาฝากทุกๆท่านกันหากคุณผู้ชมมีข้อมูลที่จะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะกลับมาตอบคำถามให้หรืออาจจะช้าแต่อาจจะช้าบ้างก็ไม่ว่ากันนะครับ บางทีอาจจะ 2-3 วัน แล้วถึงจะเข้ามาดูในระบบอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าจะให้รวดเร็วก็สามารถที่จะโทรติดต่อที่ผมเลยก็ได้นะครับ 074-740-598 074-740-598 โทรมาติดต่อสอบถามที่ผมได้เลย เดี๋ยวผมก็จะบอกรายละเอียดต่างๆให้นะครับ หรือจะติดต่อที่ DTAC Call Center 1678 ครั้งละ 3 บาทในการโทรหา Call Center รอสายเป็นชั่วโมง คุณผู้ชมก็จะต้องรอสายนะครับ เพราะว่าเสียค่าเน็ตแค่ 3 บาทในการโทรหา Call Center 1678 DTAC Call Center ครับ นี่คือสิ่งที่นำมาบอกทุกๆท่านกันในตอนนี้นะครับ ก็วันที่บันทึกคลิปก็คือ 17 พฤษภาคม 2564 ก็ในช่วงของโควิดในรอบที่ 3 ก็ยังมีความรุนแรงกันอยู่ในหลายๆพื้นที่ ก็ออกจากบ้านนะครับ ก็สวมหน้ากากอนามัย สวมแมส สวมหน้ากากอนามัยกันด้วย แล้วก็หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกๆท่าน ขอให้ทุกคนปลอดโรคปลอดภัย ปราศจากโรคภัย ปราศจากโควิด เราต้องสู้ไปด้วยกัน เราต้องรอดนะครับ โควิดต้องมาลายหายไปในบัดนี้เทินนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ